สวัสดีครับมาตามดูยูเหรียญกันต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวมาสรุปยูเหรียญต้นนี้นะครับเนาะ ยูเหรียญต้นนี้ ผมใช้เวลา เลี้ยงต้น ทำกิ่ง5 เดือนครึ่ง นะครับเนาะ แล้วทีนี้ผม เริ่มทำใบให้สมบูรณ์ โดยใช้ทางดิน ถ้ายอดยาว ทางดินผมจะใส่13นะครับ ถ้ายอดเขาไม่ยาวยอดต่างๆไม่ยาวภาพรวม 80% ไม่ยาวผมจะลงเสมอต่อ ไป1 เดือนแล้วทางใบผมก็จะบำรุง พวกธาตุอาหารต่างๆนะครับเนาะที่ทำให้ใบหนาแล้วก็แข็งแรง พอเดือนที่2ทีนี้ เราจะเริ่มสะสมไล่กิ่งนะครับเนาะไล่กิ่ง เราก็จะลง13เลย จากที่เรา ถ้าเราเลี้ยงกิ่งมาไม่ดี ช่วงแรกช่วงเดือนเมื่อกี้เราใส่15ก็ได้หรือเราใส่25ก็ได้เพื่อเร่งกิ่งนะครับเนาะแต่หลังจากนั้นไป ถึงกิ่งเขาจะยาวหรือสั้น เราก็ต้องลง13แล้วนะครับเนาะตามอายุของเขา ไม่งั้นช่วงที่เราอยากจะเร่งมันเร่ง มันอาจจะเร่งไม่ได้แล้วนะครับเนาะ แต่พอเราไม่อยากจะเร่งนุ่นแหละครับ ไอ้พวกปุ๋ยพวกนี้มันจะตกค้างนะครับเนาะ พอเราอยากจะให้เขาหยุดยอดเขาจะไม่หยุดนะครับทีนี้เขาจะ มี บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขา เล้าขึ้นมานะครับเนาะเขาจะ ไม่ เป็นไปตามสิ่งที่เราจะ ต้องการนะครับเนาะ เราก็จะลง13แล้วก็เราจะเปลี่ยนทางใบเป็น เริ่มมีปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายนะครับเนาะ ทำแบบนี้ไป1 เดือน ใส่ปุ๋ยทางดิน13ขึ้นทางใบตัวกลางตัวท้ายหนักหน่อย แล้วก็บำรุงด้วย ยังคงบำรุงด้วยธาตุอาหารต่างๆอยู่นะครับเนาะต้นไม้ แล้วก็ในส่วนที่ ช่วงเดือนที่3เนี่ย ช่วงที่3เนี่ยผมจะนับ40วันนะครับทีนี้ผมจะไม่นับ30วันนะครับเพื่อสะสม อาหาร โดยใช้ปุ๋ยเกล็ดกับเนาะพ่นบางๆพ่นไปเรื่อยๆครับเนาะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่ต้องอัปเกรดนะครับเนาะ แล้วทีเนี้ย พอมาถึงจุดที่ว่าผมจะพุนนิ่ง วันที่1นะครับเนาะแต่ผมรวดรัดมาผมอาจจะพุนประมาณสัก24 25นี้ก็ได้นะครับเนาะผมดูตาม สภาพขององุ่นแล้วนะ ใบก็จะลงมาอย่างนี้นะครับเนาะใบก็จะ มีการ ไม่สดชื่นพอเราสะสมอาหารแล้วก็พอดีกับรับกับที่เราจะวางแผน pruning นะครับเนาะ พอใกล้จะถึงวัน pruning ใบต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าใบยังสดยังอะไรอยู่ประมาณนั้นโอกาสมีดอกก็น้อยนะครับเนาะแต่ในกรณีที่ใบสดนะถ้าต้นไม้สมบูรณ์ มันก็มีดอกได้นะครับเนาะ ก็มาสรุปอะไรสุดประมาณนี้นะครับเนาะต้นยูเหรียญก็รวมๆแล้ว5 เดือนครึ่งบวกไปอีก60 วัน แล้วก็บวกไปอีก 45 วันนะครับเนาะ ก็จะเป็นจำนวนเดือนที่ผม pruning ต้นนี้นะครับเนาะแล้วค่อยมาดูกันว่า สายพันธุ์นี้ กับการสะสมดูลักษณะของต้นแบบนี้จะออกดอกไหมนะครับเนาะครับผมวันนี้ก็ในสวนยูเหรียญ ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ